ครับผม
เอาก่อนอื่นทักทายพี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับนะฮะเออเราจะมีแชท
สวัสดีครับพี่ ครับ สวัสดีนะฮะ ผมเอิร์ธธีรพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับทุกคนผมมิกสาภาพนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพัฒนะครับ โอ้ยเงียบเลยอ่ะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนี่วันนี้ไหนๆเราก็มาในเรื่องของออสการ์แล้วเพราะฉะนั้นคำถามที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับออสการ์อย่างแน่นอน
ครับครับผม ครับ อืม
คำถามแรก
ว่าไงฮะ
เราเชียร์ใครให้ได้นำชายยอดเยี่ยมออสการ์ปีนี้
โอ้ จริงๆผมเชียร์หลายคนเลยฮะ
เล็งๆไว้ไหม ครับ
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากอยากเชียร์เขาเป็นพิเศษคือชาดวิกโบสแมนครับผม
อืม
เพราะว่าผมได้ตามเขามาจากเรื่อง Black Panther ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ตามเขามาโดยตลอด และหนังเรื่องนี้ฮะ มันเป็นหนังสุดท้ายเรื่องเรื่องสุดท้ายที่เขาได้รับเล่น ผมก็อยากให้รางวัลออสการ์ของเขาเป็นการรำลึกถึงเขาด้วย
นะฮะเรื่องนี้คือเรื่อง
ใช่
Ma Rainey's Black Bottom
Ma Rainey's Black Bottom ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รอติดตามเป็นเรื่องราวของคนผิวสี
และติดตาม ใช่ฮะ
นะครับถ้าใครอยากดูเนี่ยก็สามารถหาดูได้ตามสตรีมมิ่งนะตอนนี้
ได้เลยครับ
ครับผมอ่ะมิกฮะ
จริงๆก็เหมือนที่พี่เอิร์ธพูดแชดวิกก็ก็ก็เป็นคนที่เราเราเชียร์เหมือนกันแต่ว่าที่มิกชอบคือแกรี่โอแมนครับผม
ใช่ อือฮึ
จากเรื่องแมงครับผมก็จะเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับฮอลลีวูดสมัยก่อนแบบ
ครับ
film noir อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึก
เป็นภาพขาวดำขาวดำ
ใช่ คือผมรู้สึกว่าเขามีความสามารถในการแสดงที่แบบสูงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเคยมีโอกาสได้เห็นเขาใน Darkest Hour เขาเล่นเป็นวินสตันเชอร์ชิลในได้แล้วก็ได้
ใช่
สองแล้วก็ได้เป็น
รางวัลออสการ์
รางวัลออสการ์ปี
ออสการ์ด้วยใช่
สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ใช่
แล้วนอกจากนี้เขายังเล่นเรื่องแบทแมนด้วย
ใช่
นะจริงๆถ้าใครยังไม่เคยดูลอง search ชื่อชื่อเขาดูได้แกรี่โอแมนนะครับ
ใช่ฮะ
ครับผม
แล้วนำหญิงล่ะมีใครเป็นตัวเต็งในใจของคุณไหม
นำหญิงครับ คุณมิกว่าไงฮะ
แครีมอลลิแกนในกันครับผมจากเรื่อง
อ๋อ
ทำไม อ่ะ
Promising Young Woman
อ๋อครับ
ทำไมอ่ะ
คือโดยส่วนตัวผมชอบเขาอยู่แล้ว
คุณเป็นคนชอบแบบแก้แค้นคนแบบในหนังเรื่องนี้หรือเปล่าจริงจริงนะเอิร์ธ
จริงนี้มันน่าจริงครับ
อุ้ย
ชอบแก้แค้นฮะ
เพราะมันน่าสนใจเพราะมันน่าสนใจ
จริงเหรอปกติคุณคุณคุณแก้แค้นคุณเอิร์ธยังไงฮะ
สนใจสนใจ
ผมไม่เคยแก้แค้นใคร
อ่า ครับแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ตอบได้ดี ก็รอติดตามเรื่องนี้ Promising Young Woman
ใช่เพราะเอิญผมเคยไปดู trailer มาแล้วรู้สึกว่าพล็อตมันน่าสนใจมากมันเป็นเกี่ยวกับการแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอิร์ธล่ะคุณแก้แค้นเขายังไงบ้างครับปกติ
โอ้ยไม่กล้าแก้แค้นหรอกครับ
หยิกหยิกแก้มไหมฮะดีดหน้าผากมีไหม
อะไรนะฮะ
มีดีดหน้าผากไหมดีดหน้าผาก
ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีแล้วฮะกลัวกลัวเขาจะดีดขึ้นมาครับ
แล้วฝั่งเอิร์ธล่ะครับ
ครับของผมเป็นเอ่อ Frances นะครับแมคโดมันครับผมครับจากอ่าภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
Memories
เออ Nomadland ที่เอิร์ธ
อ่าเออไม่ใช่ Nomadland ใช่จากจากเรื่อง Nomadland ใช่
ที่ที่ที่คุณเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธหนึ่งพูดเมื่อกี้
ครับ
เอิร์ธสองก็เลยชอบด้วย
ใช่ฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาได้รับรางวัลมาออส การ์มาสองครั้งแล้วและครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เขาได้ชิงด้วยผมก็อยากให้เขาได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
ใช่แล้วอ่าผมชอบบุคลิกภายนอกของเขาเวลาเขา speak up บนเวทีอะมันดูมีการแบบแข่งขันแล้วก็เอ่อห้าวหาญมาก
คือเขาเป็นผู้หญิงที่ต้องบอกว่าดูเป็นคนแบบแข็งแรงแล้วไม่ต้องคอยพึ่งใคร
ใช่ ใช่เลยฮะ
นะฮะแล้วก็หนัง
ผมผมผมเลยชอบบุคลิกของเขาด้วย
Nomadland หวังว่าจะได้เข้าไทย
ใช่ Nomadland หวังว่าจะเข้าไทยใช่
แล้วเราจะได้มีโอกาสดูกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องราวของหนัง Best Pictures ล่ะ
อ่ะ
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้มีไปการมีการศึกษามาชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมเริ่มจากใครก่อนดีมิกซ์ไหม
อันนี้ก็ได้ครับ
ก็เหมือนเดิมครับ Promising Young Woman คือผมรู้มาว่า
คุณชอบแก้แค้นแหละแบบนี้ผมรู้
ผมชอบ <laughs> ไม่คือผม
ชอบอะไรฮะ
ชอบแก้แค้น
อ๋อ ไม่มาเลยเนาะเอาใหม่เอาใหม่คุณชอบอะไรนะ
ชอบแก้แค้นครับ
ครับผม
เรามองผมทำไม
โอเค ก็ได้
ก็คือผมรู้มาว่าเขาเนี่ยเข้าชิงถึงห้ารางวัลเลยแล้วก็แอบไปดูก็รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าเชียร์เพราะน่าสนใจนักแสดงก็ดีทุกอย่างดีหมดเลย
ก็ติดตามได้เรื่องนี้ผมไปดู trailer มาแล้วเหมือนกันแล้วกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดีมาก
ใช่
มีคนบอกเชียร์เรื่องนี้ได้
เหมือนว่านักแสดงนำหญิงได้ Critics Choice Award ด้วย
ใช่ใช่ใช่เขาได้มาก่อนหน้านี้นะครับของ
ใช่
Critics' Choice Award ด้วยนะครับแล้วฝั่งเอิร์ธล่ะ
ของผมเป็นมินารีครับผม
มินาริเรื่องที่เกาหลี
มินารีใช่ครับ ใช่ครับคนเกาหลีครับแต่สัญชาติอเมริกาที่เขาที่เขาทำเลยนะฮะผมรู้สึกว่าชอบเนื้อเรื่องของเขาครับเพราะว่าเขาต้องมีความกดดันแล้วก็เอ่อมีอุปสรรคต่างๆที่เขาได้อ่าย้ายถิ่นฐานจากบ้านเมืองของเขาไปอยู่บ้านเมืองหนึ่งที่โหแตกต่างกันมาก
แล้วโดนทั้งอะไรใคร trailer นะโดนเหยียดบ้างล่ะโดนกลั่นแกล้งบ้างล่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ไม่มีงานทำอะไรแบบนี้ต้องผ่านเรื่องราวแบบนั้นมา
อืม ใช่ ผมนี่แหละผมรู้สึกว่าน่าติดตามมากๆแล้วก็อีกเรื่องหนึงคือที่สำคัญคือนักแสดงได้ชิงรางวัลออสการ์ด้วยถึงสองคน
ใช่ใช่
เป็นเอเชียด้วยครับ
นำชาย
ใช่แล้วนำหญิง
อ๋อ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าถ้าคนเอเชียได้อ่ารางวัลออสการ์ก็เป็นสิ่งที่ดีผมเชียร์เขา
อีกปีหนึ่งหวังว่าปีนี้จะมีโอกาสภาพยนตร์จากเกาหลีจากเอเชียแบบนี้จะได้โอ่กาสเข้าชิงออสการ์
ใช่ ใช ใช่เลยฮะ
เข้าชิงไปแล้วแต่ว่าอาจจะได้ออสการ์หรือเปล่าต้องมารอแล้วก็ลุ้นเชียร์กันสำหรับของมินารินะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วแบบนี้ปกติคุณสองคนไปไปดูหนังกันบ้างไหม
ดูไหมฮะ
ดูครับดู
ไม่ไม่ผมถามว่าคุณอ่ะไปดูด้วยกันบ้างไหม
ดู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 ครับ
เคยดูเคยดูใช่แต่ช่วงนี้ช่วงนี้อาจแบบเราอยากหาเวลาไปดูบ่อยมากขึ้นเพราะว่ามี
อ่า
ใช่
หนังดีๆมากมายเลยฮะ
อืมนะแล้วปกติเราดูที่เครือของเมเจอร์ส่วนใหญ่
ใช่ครับส่วนใหญ่ที่ผมจะไปดูเนี่ยจะเดินทางไปดูที่เอ่อพารากอนครับแล้วก็เอ็มควอเทีย
ก็คือมากันที่นี่เลย
ใช่แล้วฮะ
เอาถ้าใครอยากเจออามารอตรงนี้นะ เผื่อเผื่อเผื่อเอิร์ธเดินมาอ่ะอาจจะใส่ชุดนอนมาเดินมา
ใช่
คุณเคยนะคุณเคยนะ
จริงๆผมเคยใส่ชุดนอนเพราะว่าผมอยากได้ feel แบบดูแล้วเหมือนอยู่บ้าน
อ๋อ
feel แบบ like home อะไรเงี้ยฮะแล้วเมเจอร์ตอบโจทย์ผมมากๆจริงๆครับเพราะว่าโหผู้สัมผัสคือเตียงคือของเขาคือแบบ
ครับ อืม ดีอ่ะ
ดีมาก
เหมือนนอนอยู่เตียงที่บ้านดูไม่ทันจบหลับไปแล้ว
ใช่ อ่ะต้องดูให้จบ
เอาดูให้จบก่อนนะครับ
แล้วมากไปกว่านั้นมากไปกว่านั้นคือความปลอดภัยเขาดูแล
เออยังไงฮะ
ใช่ครับ
ดีมากตั้งแต่แบบทางเข้าเลยเนี่ยมีการตรวจตลอดใช่ครับผมมากไปกว่านั้นเวลาผมดูผมรู้สึกว่าเวลาดูจอของที่นี่นะผมรู้สึกว่าเหมือนเสมือนจริงอ่ะไม่ว่าจะเป็นโฟร์
ใช่มาตรการดีใช่แล้ว อือฮึ ทำไมใช่ไหมฮะ
ดี เอ็กซ์ IMAX เนี้ยโอ้โหเหมือนเราไปอยู่ในเรื่องจริงๆอ่ะ
ใช่
มันใหญ่
มันใหญ่มัน
มัน
ใช่
ดัง
เต็มตา
แล้วเสียงคุณภาพคือดีมากๆจริง
ใช่
อ่ะไหนถามฝั่งนี้หน่อยใครมาดูที่เมเจอร์เราบ้างไหนดูมือหน่อย อ่ะขอเสียงให้เมเจอร์ได้ไหม
โอ้โห
เก่งมากครับ
แบบเนี้ย
เก่งมากฮะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพามาบ่อยๆ โอเคไหมเอาสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยดีกว่าทั้งสองคนกำลังจะมีผลงานอะไรอยู่บ้างหรือว่าตอนนี้ถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่บ้างฮะ
ได้ ครับ ใช่ครับ ตอนนี้นะครับซีรีส์ทางพันดาวนะครับจะ on จะ on air เป็น อี พี สุดท้ายนะครับวันศุกร์นี้นะครับยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามพวกผมด้วยนะครับแล้วก็นักแสดงคนอื่นด้วยนะฮะส่วนมิกมีอะไรครับ
ก็ของมิกก็มีนิทานพันดาวกับพี่เอิร์ธ
นิทานพันดาวแล้วก็
ปลาบนฟ้าครับ
ครับผมซึ่งจะ on air หลังจากซีรีส์ทางพันดาวจบลงนั่นเองนะครับ
เอาไหนใครจะดูบ้างดูมือหน่อย
ฝากให้กำลังใจน้องผมด้วยนะฮะครับผมผมจะตามไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาวันนี้ขอบคุณทางเอิร์ธและมิกซ์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน
ครับขอบคุณครับด้วยครับก็ขอบคุณทางเมเจอร์ด้วยนะครับที่ชวนพวกเรามาร่วมสนุกตรงนี้
ใช่ครับ
มีอะไรอยากอยากพูดถึงแฟนคลับหรือว่าอยากพูดถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไหมฮะ
ก็ขอบคุณขอบคุณมากนะครับที่มากันเยอะมากเลยนะฮะแต่อยากให้ทุกคนรักษาระยะห่างไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากฮะ
ขอบ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงให้เอิร์ธและมิกซ์ด้วย